หนึ่งนะครับหนึ่งเลย เราต้องมีแบบบ้านในใจก่อนนะครับ แบบบ้าน อ่า เราจะเลือกแบบบ้านแบบไหนนะครับ เลือกแบบบ้านแบบไหนที่ว่า อ่า เราอยากได้นะครับ เมื่อเรามีแบบบ้านแล้วนะครับ เราถูกใจแบบนี้นะครับ ถูกใจแบบบ้านแบบนี้ อ่า เราก็เราต้องคำนวณดูก่อนนะครับว่า พื้นที่ใช้สอยเนี่ยเกินหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรไหมนะครับ ถ้าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรนะครับ เราต้องให้วิศวกรนะครับเซ็นควบคุมนะครับ ต้องมีลายเซ็นของวิศวกรและสถาปนิกนะครับ ก่อนที่จะไปยื่นขออนุญาตก่อสร้างนะครับ ในกรณีที่เกินนะ แต่ถ้าในกรณีที่ไม่เกินนะครับ ในกรณีที่ไม่เกิน ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตร เราสามารถนำแบบบ้านเนี่ยไปยื่นขออนุญาตก่อสร้างนะครับ ภายในเขตนั้นอ่ะอันนี้คือข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองก็คืออ่าใบอนุญาตก่อสร้างนะครับ ใบอนุญาตก่อสร้าง ใบอนุญาตก่อสร้างนะครับ เราต้องดูว่าอ่าพื้นที่ที่เราจะสร้างเนี่ยอยู่ในเขตไหนนะครับ เขตอบตหรือว่าเขตเทศบาลนะครับ เราก็เอาแบบบ้านที่เราจะสร้างเนี่ยไปยื่นขออนุญาตก่อสร้างนะครับ กับทางเขตเขตนั้น แล้วก็รอให้ทางสำนักงานดำเนินการให้นะครับ ระยะเวลาในการขออนุญาตเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ แล้วแต่พื้นที่ที่เราไปขออนุญาตนะครับ อ่า ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามก็คือ เราต้องมีช่างผู้รับเหมานะครับ เมื่อใบอนุญาตก่อสร้างออกมาแล้วเนี่ย เราต้องมีผู้รับเหมานะครับ การที่เราจะจ้างผู้รับเหมาเนี่ย เราต้องถ้าเป็นในรูปของบริษัทเนี่ยในส่วนตัวผมนะครับ ถือว่าอาจจะมีมาตรฐานดีกว่า เพราะว่าจะมีทีมงานที่ครบนะครับ แล้วจะมีวิศวกรคอยควบคุมงานให้อีกทีหนึ่งนะครับ โดยที่เราก็คอยตรวจดูห่างๆอีกทีหนึ่งนะครับ แต่หลักๆจะมีวิศวกรคอยควบคุมนะครับ อ่า โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ